เมื่อไอ้หนุ่มสวีเดนวางเครื่องญี่ปุ่น Volvo FM12 วางเครื่อง Hino E13C ของซีรีส์700 พลัง 380 ม้า มาดูกันว่าเป็นไงมั่ง บอกเลยว่าโคตรจี๊ดโอ้โห อุ้ยวิ่งดีนะเนี่ย ดึงดีจัดๆนี่รีวิวเบรกกับช่วงล่างหน่อย สมชื่อกับ Volvo จริงๆทุกคน วันนี้มาดู Volvo ที่อู่ช่างสนราชบุรีครับ ที่จอมบึง นี่ Volvo FM12 วางพลังเสื้อแดง แดงจริงนะ นี่ ไงล่ะ เอาอันดับแรกมาพบกับช่างก่อน สวัสดีครับ ติดไมค์ก่อนพี่ เป็นไงคันนี้ หมูไหม
ไม่หมู่ครับ
ไม่หมูนะ เครื่องเดิมเป็นอะไรยกออกอะพี่
เห็นลูกค้าว่าหัวฉีดครับ
หัวฉีด
ใช่
เสีย
ใช่ครับ
หัวละ กี่
เห็นเขาว่าเข้าศูนย์แล้วประมาณแสนกว่าบาท
ใส่กระบาดหัวเดียวนะ
ทั้งหมดครับ
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่
ยกชุด6 หัว
ใช่ใช่ครับ
ใส่กระบาด
อันนี้เราไม่รู้นะลูกค้าเขาบอกให้ฟังใช่
หัวแสนกว่าบาทนี่ราคาเท่า E3 เลยเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เลยจบเลย จบไป E3 ตวง โอ้ย
<laughs>
แล้ว กว่าจะยัดได้นี่ต้อง ตัดต่ออะไรบ้างนะพี่เนี่ย
โอ้โห หลายอย่างเลยครับ
เหรอ เช่น
ก็มีเฟรมหลัง
ครับ
แทนเครื่องหน้า แล้วก็ย่น เฟรมหน้าใหม่ครับ
โหนี่เป็นไงสเปคคันนี้ก็เป็นเครื่องอะไรพี่เนี่ย
E3C ครับ
E3C กี่แรงพี่
308ฮะ
308
ครับ
แล้วเกียร์อะไรพี่เกียร์เดิม
เกียร์เดิม เกียร์ติดรถ
โอ้ยเป็นไงบ้างอะพอลองโม้เลยพี่พุทธคุณเกียร์เดิม
ก็เอาเรื่องกันครับ
เอาเรื่องอะ
ใช่
ต้นกลางปลายเป็นไงบ้าง
ได้หมดเลย
เหรอ
ผมว่าต้นอาจจะช้าครับ
ต้นช้า
แต่ปลายไวนะ
เหรอ
ใช่
ต้นช้านี่หมายถึงว่ากำลังมันเหลือหรือว่าแบบ
ใช่ใช่ครับ
เหรอ โอ้เดี๋ยวว่าทดลงตัวเลยเนี่ยเกียร์ยุโรปนะ เห็นมีรอย บากคัสซี
ครับ
เป็นไงพี่เห็นว่าสว่างกระเด้งกันเลย
ก็จอกระตีแล้วก็เด้งเลยอะ
<laughs> โอ้ยเอาเรื่องนั้นเหล็กยุโรปนะ
<laughs> ใช่
โอ้โห อย่างเหนียวอะ แล้ว
สว่านแม่เหล็กนี่เด้งเลยอะ
เหรอ แล้วเทียบกับฮีโน่กับอีซูเป็นไงพี่
โอ้โห คนละเรื่องเลย
<laughs> เหรอ
ใช่ครับ
ปกติฮีโน่กับอีซูอะไรคัสซีเหนียวกันนะ
อิสุครับ
เหรออ๋ออีซูดีกว่า เครื่องเดิมวันนี้ก็จะเป็น D12 นะครับ12 ลิตร อันนี้จะเป็น Volvo FM12 แล้วหน้าปัดอันนี้ก็เห็นว่า โอ้โหไม่
ใช่ครับ
ระบบปวดหัวกันนะ
ปวดหัวเลย
ดูแล้วเนี่ย เป็นไงทุกคน เอาเรื่องนะเดี๋ยวพามาดูกัน อ่ะพี่ หม้อน้ำเนี่ยใช้ของอะไรหม้อน้ำอ่ะ
ของเดิมครับ
ของเดิมวอลโว่นะ
ครับ
เหรอ
อินเตอร์เดิม
อินเตอร์เดิมด้วย
ใช่
อ๋อนี่สังเกตท่ออากาศมันมุดตรงล่างพี่เหรอ
ใช่ครับ
นี่เป็นเลส นะครับ โอ้โหนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวท่ออากาศเดิม
ท่ออากาศเดิมครับ
แล้วก็มา ปั้นงานใหม่เอา
ใช่ใช่ครับ เทอร์โบนี่เราต้องขึ้นคอใหม่
ขึ้นคอใหม่
ใช่ครับ
อ๋อไม่งั้นมันติดกระซีไง
ไม่งั้นติดคัสซีครับ
โอ้ แล้วก็ ท่อไอเสียก็ปล่อยเข้ามาพักเดิม
ใช่ครับ
โชคเบรกก็ยังอยู่ต้องเอาไว้นะ นี่ครับ แล้วคัสซีเนี่ยบากเพื่อหลบอะไรพี่
บากเพื่อลบอะไร คัสซีมันแคบครับรุ่นเนี้ย
อ๋อมันแคบนี่แต่ว่าข้างหน้ากว้างนะ
ใช่ ห้องหน้ากว้าง
หน้ากว้างข้างหลังแคบ
ใช่ห้องหลังแค่67เอง
ฮะ
67
67
ใช่
มันมีอยู่คันหนึ่งที่ว่าพี่เคยวางไป1M ไหม
ครับ
คันนั้นคัสซีเท่าไหร่พี่ความกว้าง
งั้น86
86
นิด
อุ้ยต่างกันเกือบ10 เซนเลยเนาะ
ๆใช่
โอ้โห นะครับ สุดยอดเลย เนี่ยพลังเสื้อแดงวันนั้นก็ลงคลิปสั้นไปมีคนเดาถูกกันหลายคนนะว่าแบบเป็นเครื่อง23เป็นเครื่องฮีโน่อ๋อฮีโน่นี่คือมันเสื้อสีแดงหมดเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อถ้าอีสุสีอะไรอีสุอ่ะ
มีดำกับแดงเอ้ยดำกับส้ม
อ๋อดากระส้ม
ใช่
อ๋อนี่ทุกคน เป็นไง แล้วตำแหน่งเครื่องอ่ะพี่ จะบอกไงดี
คือ
คือแท่นรับเครื่องก็ต้องแบบสร้างใหม่
สร้างใหม่
ข้างหลังแล้วไอตัวแท่นเกียร์พี่
แท่นเกียร์
ใช่แท่นเกียร์
แท่นเกียร์
ต้องขยับไหม
แท่นเกียร์ขยับไหมอันนี้เราสร้างเป็นอุ้มเป็นฮีโน่เลยครับ
อ๋อของแบบของฮีโน่เลยเหรอ
ใช่ครับ
เนี่ยอ๋ออย่างนี้เลย
ครับแล้วก็อันนี้ผมทำแท่นรับข้างหลังใหม่
อ๋อนี่รับ
รับช่วย
อุ้ มล่างเลย เอาเรื่องเอาเรื่อง แล้วก็อย่างหนึ่งในเมื่อเครื่องเดิมฮีโน่จะมี E3C นะ ไปชนเกียร์เดิมของวอลโว่เนี่ยมันต้องแปลงเยอะไหม
ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะ จริงเหรอแปลงอะไรบ้างพี่
ใช่ ไม่ได้แปลงอะไรเลยก็มันเป็นคลัตช์ดูดเนาะ ใช่ครับ ก็แค่เอาแผ่นคลัตช์ไปทำแค่นั้น
แล้ว หัวหมูอะพวกกระโปรงคลัตช์
เท่ากันหมดเลย
ฮะเท่ากันหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
อย่าบอกนะว่าสวมไว้เลยอะ
ใช่
ฮะเรื่องจริงปะเนี่ยเหรอนึกว่าต้อง
อาจจะมีตุกติกนิดหน่อย
อ๋ออาจจะมีแบบเขาเรียกว่าเป็นสูตรนิดหน่อยวันนั้นนะ
<laughs> ใช่ครับ
โอ้ย ก็17 นิ้ว
ครับ
ดูฝั่งนี้กันหน่อย เอานี่ ฝั่งนี้ โอ้โหนี่ อ๋อนี่กองอากาศเขาอยู่หลังเครื่องเลย
ครับกองอากาศเดิม
อ๋อ โอ้โหสุดยอดเลยทุกคน นี่ อ๋อนี่คืออินเตอร์ฝั่งนู้นก็ลงล่างฝั่งนี้ขึ้นบน
ใช่ครับ
นะ
อันนี้เน้นท่อยางเดิมหมด
อ๋อของเดิมมันโว้ด้วยนี่
ใช่ฮะ
โหหน้าเหนียวด้วยกันเลยเนี่ย โหนี่ โหชอบตรงกระซีที่ว่าเจาะยากสว่างกระเด้งเงี้ย
ใช่
โอ้โห แล้วอันนี้คือท่ออะไรพี่เนี่ย
อันนี้เลี้ยงเกียร์ครับ
เลี้ยงเกียร์
ใช่ครับ
อ๋อบนโว้มีน้ำเลี้ยงเกียร์ด้วยเหรอ โอ้
<laughs>
อันนี้ก็เป็นท่ออะไรครับ
ครับ
อ๋อ อันนี้พี่ต่อกับอะไรนะ ดู EGR ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
ถอด EGR ออก นี่ไหนลองฟังเสียงหน่อยสิ เสียงน่าจะแบบได้การเลยนะ
แต่อันนี้มีหม้อพักเนาะ
อ๋อมีพัก
<laughs> ใช่
คันนี้รู้สึกว่าเขาวิ่งวัตถุอันตรายนะ
ใช่ครับเขาว่าเห็นเขาว่าสารเคมีมั้ง
อ๋อสารเคมี นี่เดี๋ยวขอดูนี่หน่อย นี่ภายในก็หน้าปัดก็เดิมเนาะ
ครับ
แต่ว่าใช้ตัว OBD เอาถ้าเกิดว่าเอาหน้าปัดของยูโร 5มาใส่ไปติดไหม
มันขึ้นไม่ครบครับ
ขึ้นไม่ครบ
ใช่
ถ้าเกิดว่าจะไล่ให้ขึ้นครบทุกอย่างก็งานช้าง
ต้องไล่ใหม่หมดเลย <laughs> ขึ้นลากขึ้นใหม่หมดเลย
โอ้ ย งานใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ
งานใหญ่เลย เห็นว่าไอ้ตัวกล่องเดิมของเครื่องตัวเก่าอ่ะมันคุมทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ครับ
โหล้ำกันนะ นี่ขนาดรถอายุแบบหลายสิบปีนะโอ้มันล้ำจริงอ่ะมันเกินยุคจริงอ่ะ
ใช่ใช่
โอเคขอฟังเสียงหน่อย
ได้ครับ
เอาเรื่อง เสียงคล้ายเครื่องเดิมบนโลกไหมพี่ ใกล้เคียงไหม
ไม่ใกล้นะ
ไม่ใกล้เท่าไหร่
วอลโว่เคกกว่านี้หน่อย
อ๋อโอเคกว่า
ใช่ครับ
สุดยอดนี่ไง สร้างมาโอ้โหนี่ท่ออ่อนนี่พี่ก็ใช้ของเดิม
ใช่ครับ
นี่ท่อพักก็นี้เลย เป็นไง
คือลูกค้าเน้นเดิมครับ
เน้นเดิมเลยเนาะ เน้นใช้งาน
ใช่ครับ
แต่ว่า คันนี้ผมว่ามองดูแล้วอุปกรณ์รอบคันมันดูสมบูรณ์มากเลยนะแสดงว่าเขาน่าจะดูแลดีนะ
ใช่ครับ
มองสภาพแล้วเขาสมบูรณ์มากเลย เดี๋ยวเอาหัวลงใช่ไหม โหประตู
หนัก
หนักอะ โครงสร้างเขาโครงหนาจริงแหละดูแล้ว นี่ก็จะเป็นแบบ
โยกครับ
โยก แหนบหน้า2ตัว นี่ เพลาเดียวเพลาเดียว นี่ครับเพลาเดียวนะเป็นแหนบ นี่ ไกลแล้วไกลแล้ว ก็เห็นว่าลูกค้ามาแล้วอุ้ยอย่างนี้เลยพี่เหรอ
โอ้โห
ครั้งแรกตกใจไหมนะ
ฮะ
ครั้งแรกก็จะแบบตกใจบ้างไง
ใช่ครับ ตกใจเลยแหละ
อ่ะนี่ มาดูข้างในอันนี้ใส่ตัวเกจ OBD ยังไงพี่
ครับ
อ๋อใส่แล้วเหรอ ประตูเปิดงี้เหรอ โอ้นี่ข้างใน อ๋อตรงนี้ นี่ใส่ตัวนี้เลยครับ ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากแปลงโทรไปดีกว่านะ
ครับโทรมาดีกว่า
ลองบอกไปโทรเลยพี่
092ครับ 517 2381
จัดไปหรือว่าสิงห์เทครถไทยรถญี่ปุ่นอยากจะวางเครื่องกันนี้ก็ได้เลย
ครับ
โอเค
โทรปรึกษาก่อนได้ฮะ
โอ้โหเสียงอย่างเล้าเลย 6HK กี่ม้าพี่เนี่ย
100
300 ม้า
6HK เครื่องห้าง
โอ้โหเครื่องห้างไทย เอาเรื่อง FVZ 2 32 195ล็อกกี้แล้ว95วาง 6HK 300 ม้า แล้วก็เกียร์ ZF ของ Isuzu 36 นะ9รอบครึ่ง เดี๋ยวพามาดูอินเตอร์คูลเลอร์นะ โอ้ฝั่งนี้คือแบบ มันร้อนอ่ะ เนี่ยฝั่งนี้คืออากาศที่ว่าออกมาจากโบเนี่ยมันร้อนนะเพราะว่าสังเกตดูเนี่ยโบมันดูดมาใช่ไหม อันนี้คือโครงไอเสีย คือมันติดกันนะ อุณหภูมิของไอดีที่มันดูดมาเนี่ยก็เลยร้อนไงเนี่ย พอท่อนี่ปุ๊บนะโอ้โหคืออุ่นเลยอะเดี๋ยวดูฝั่งนู้นฝั่งซ้าย ฝั่งนี้คือโอ้โห ไม่ร้อนเลยอะ เย็นเย็นเลยอะฝั่งเนี้ย เสียดายไม่มีอะไรนะเทอร์โมมิเตอร์นะไม่งั้นยิงให้ดูเลยว่าอุณหภูมิมันต่างกันแค่ไหนคุณแต่มันต่างจริงทุกคนมันต่างจริง คืออินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยมันช่วยได้เยอะเลย ถ้าเกิดว่าอากาศมันเย็นใช่ไหมการเผาไหม้มันก็ดีกว่าไงก็อารมณ์เหมือนเราขับรถกลางวันกับกลางคืนนะ มาเดี๋ยวพาไปลองนั่งกัน สัมผัสตอนรถวิ่งสักหน่อยว่ามันเป็นไงบ้างนะแบบพวก อัตราทด อะไรเงี้ย ดูกันหน่อย เริ่มเลย นี่อันนี้คือไม่ยกเพลานะเดี๋ยววางเพลาไป โอ้ เก็บเสียงดีนะเนี่ย โหนุ่มอ่ะ โอ้โห โอ้โห อุ้ย นี่ โอ้โห โอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย วิ่งดีนะเนี่ย
<laughs> เครื่องเร็วด้วยครับ
มองเกียร์มันชิดกันนะพี่นะ
ใช่
ตรง control เกียร์ได้ชิดดีมากเลย12เกียร์เนาะ
ฮะ
12เกียร์นะ
โอ้ยตัวนี้แปด
อ๋อ8
ใช่แปด
ไม่มีพิเศษเนาะ
ไม่มี
เดี๋ยว
นี่หนึ่งพิเศษ
อ๋อ ก็คือพิเศษมันมี low high นะ ใช่ไหมพิเศษ low high แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 low high โอ้แน่นอน
เอาเรื่องกันนะ
ใช่ใช่ ใช้ได้เลย โหเกียร์เดิมมันก็ดีนะเกียร์เดิมนะ
นิ่มเลยอะ
เฟืองท้ายน่าจะเร็วนะ
รู้สึกว่าจะ931มั้ง
931อู้31เหรอ
ใช่ครับ
เฟืองยุโรปนี่แปลกๆนะ มันจะแบบ
หาเดียวไม่เจอแล้ว
แต่วิ่งดีอะ เสียงท่อเงียบหูดีกัน
ฮะ
เสียงท่อมันก็เงียบเงียบหูไปอีกแบบนะ โอ้ย ดึงง่ายเหมือนกัน โอ้โห ดึงดีอะ ดึงดีจัดจัด ช็อปเบรก
เฮ้ย เรื่องอะไรวะ อ๋อ
เสกช็อป
เทอร์โบ
อ้าว ไปมาท่อเดินตรง
เอาแล้วหลุดไปแล้วมั้ง
<laughs> ใกล้เคียงน็อตนะ เสียงหวานเฉยทีนี้นะ โอ้โห เสียงหวานเจี๊ยบเลยทีนี้นะ โอ้แล้วเบรกคือสัมผัสได้เลยว่ามันแบบมันดูดดีมากเลย feel แบบเหมือนนั่งพวกรถแบบกระบะที่ว่าอัพจานหน้าใหญ่อะนะ feel นั้นเลยเบรกมันดูดดีอะ คือนั่งนี่รู้เลย นี่เกียร์ก็จะยัดกันนิดนึง โอ้โห โอ้ย ต้นกลางปลายครบเลยเนี่ย
ใช่ครับ
เอาเรื่องเอาเรื่อง ขับมันนะเนี่ย
คือลูกค้าที่แรกเขาอยากจะให้เปลี่ยนเป็น cooler
อ๋อ
ผมก็เลยว่าแนะนำแต่ลองเทเดิมก่อน
โอเคเลยเนี่ยเกียร์เดิมอะ ถ้าเกิดว่าไม่ติดอะไรหายากนะซึ่งไม่รู้ว่าหายากหรือเปล่าอะไรอะน่าจะไม่ยากมั้ง
อะไรเกียร์ครับ
ใช่พี่
คนเล่นรถเขาน่าจะมีแรงอยู่เนาะ
เนาะใช่ แต่ผมว่าเกียร์เดิมอะ work กันแหละเข้าท่าเลยดูแล้วเนี่ยลองศักยภาพของเครื่องสักหน่อย รีวิวเบรกกับช่วงล่างหน่อยโอ้โหเบรกโคตรดีเลยนะชอบเบรกมากเลยสมชื่อกับวอลโว่จริงๆทุกคน วอลโว่นี่ ก็บอกว่าไงเขาบอกว่าทุกชีวิตปลอดภัยในวอลโว่ใช่ไหม ไม่เกินจริงเลยนะแค่เบรกก็แบบโอ้โห
ใช่ครับ
เบรกสุดจริงแล้วช่วงล่างไงพี่หัวเปล่าเนี่ยรู้สึกมันไวไหม
มัน smooth นะ
สมมติดีนะ
ใช่ครับ
โอ้โหคือแบบมันดีจริงอะสมแบรนด์เขาอะสุดยอดทุกคน
ใช่
เสียงหวานเฉยเลย นี่38นะ